สวัสดีครับผมมื้อนี้ พามาสัตว์ประหลาดครับผม เสพเพิ่นกำลังล้นครับ หยังครับเป็นอะไรครับ เป็นหยังครับ โอ้ไฟลุกแรงมากครับ ครับรอติดตามดูเป็นอะไรครับผม มาเบิ่งครับผลงาน ได้สามสั้นครับคนใหม่หมดหัวครับ อืม นี่ครับ เดี๋ยวเถาไปเบิ่งตอนเกียะช่วยกันครับ ได้อยู่ครับสามถาดสับประหลาดครับ มาเบิ่ง คนขึ้นครับสุมหัวเจ้าของครับเสือนี่ใหม่หมดเลยครับนี่ ไม่ยั้งหยังเลยครับ เซียนเพิ่น เซียนเพิ่นขึ้นเพิ่น <laughs> เป็นไงครับอาการ <laughs> สุมหัวเจ้าของครับ <laughs> นะครับแต่รอติดตามมึงแกะออกมาสิได้ถ้วยหนึ่งบ่ครับ ได้สองถาดครับสามถาดที่สามอยู่ผู้เทิงกกใหม่ครับ ไปถ้ารอดูครับผม ยังวันเดี๋ยวมาวาง นี่ครับแกะมาแล้วครับหน้าตา มือสังหาร <laughs> เป็นไง <laughs> นี่นะครับได้ซ้ำนี้ครับถ้าเบิ้งเฮ็ดเมนูหยัง ต่อครับ รอติดตามมึงครับผม ประมาณถาดใหญ่หนึงครับนี่ เครื่องถาดใหญ่นี่ เออแกะฮ้อนมืดอยู่ครับตัวนึงแช่ตู้เย็นไว้ ไปครับถ้ารอติดตามเมนูหยังครับ นะครับรออันนี้เอาแช่ตู้เย็นไว้ครับ สิใส่ทอดไข่ครับเมนูง่ายๆครับผมหาต่อมาได้ แช่ตู้เย็นไว้แต่มื้อพุ่นครับ อืมเฮ็ดกินยามค่ำครับ นี่ข้าวออกมาแช่แข็งฟิตไว้ โอ้ไข่หมด เออคือบตีไข่ก่อน แตกมันด้วย
พ่อบอก
สามเลย ที่เลยก็มุนหมดนะ ใส่ผิดเลยครับ <laughs> ใส่ใส่ทีหลังเลยตัวต่อ ต่อก็ลวกไว้แล้วครับมันแข็งแข็ง เลย เน้นเครื่องครับ เน้นตัวต่อครับ ตัวต่อเมนูก็ใส่รสดีใส่หยังทอดแบบบ้านบ้านเรานะครับ บ่หยังหลายมากมาย ง่ายง่ายแต่ว่าของตัวนี้มันก็เด็ดแหละครับ เดี๋ยวครับรอติดตามตอนทอด แซ่บบ่แซ่บครับผม มาครับมาเบิ่งทอดเลยครับบัด หั้นมีสายเข้าหน่อยหนึ่งครับ เลยตัดออก เตาเตาบ้านบ้านเรานี่ละ ต้องหรูหราหยัง สุดยอดในตัวนี้ครับ ทอดใส่ไข่เลยตัวต่อ มอบให้ลูกสาวครับ ร้อนแล้วบ่ เฮ้ยมีใบไม้ใบมะกรูดบ่ ใส่มันหอมบ่จั่งใด <coughs> ครับก็เบิ่งตอนใส่ไข่เลยครับ ปูทอด กับตัวตัวต่อต่อ หากินบ่ได้ครับ หน้านี้ครับหน้ามันครับ หาได้ง่ายครับผม ป๊าด ตา จะแซ่บบ่ครับ แต่ว่าต่อก็เด็ดแล้วล่ะครับ ไปเบิ่งตอนท่าสุกครับ เป็นหน้าตาจั่งใดครับผม ท่ากินพร้อมกันครับ ก็ใส่จานเป็นที่เรียบร้อยครับ น่ากินบ่ครับผม ไป เสิร์ฟขึ้นโต๊ะ เลยครับ ป๊าดหน้าตา อีพ่ออีแม่ข้อย หากินไสได้แนวนี้ เสริมกับ ชูชีปลาเข็งครับ สาวมาฝากไปสุรินทร์ครับผม กินค้างคาว ท่านพ่อครับ ท่านพ่อกินค้างคาวชิมเบิ่งครับพ่อกินให้เขาเบิ่งแหน่ เอามาได้ใส่หาเอามาจั่งใด ฮะ บ่ย้านโควิด ฮะ ไปแหย่มาจั่งใด หึ มันอยู่ในมันอยู่ในกกหยังในกกขามมันอยู่ในกกจานใส่ซิมให้เขาเบิ่งแหน่เป็นโตน่ะ โตมันเป็นจั่งใดบ่บ่เอาตัวใหม่ ใส่เบิ่ง หน้าตามันใส่หน้าตามัน คือบ่มีหัว ใส่ตัวใดมีหัว บ่มีพอโตครับผม กินเบิ่ง แซ่บบ่ หึ อาหารของอีสานบ้านเราครับ หากินได้ยากครับผม คักกว่าอิหยังต่อเพิ่นก็ยังบ่กินครับผู้เฒ่า ครับ ต่อกับ หยังซูชิปลาเข็งครับ เพิ่นยังบ่กิน เออปลาหมอ ภาษาไทยเอิ้นปลาหมอภาษาลาวเอิ้นปลาเข็งบ้านเรานี่ครับ เพิ่นมีสองอย่างเพิ่นยังบ่กินเพิ่นกินค้างคาวครับผู้เฒ่าบ้านเรา ไปเดี๋ยวมาลองชิมต่อให้ดู สองตู้เลยครับ ข้าวมันครับ โอ้ เอาเพื่อนมันเด็ดไงเอาน้อยๆ เป่ากันครับ แซ่บมากครับ มันมีความมันในตัวอยู่แล้วครับ โอ้เป็นแนวแซ่บครับ ไปครับก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ ของเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปครับ นะครับ สวัสดีครับ